การเช่ารถที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สะดวกสบายง่ายนะครับ แต่ว่ามันมีข้อที่จะต้องระวังบางข้อนะครับ ก็คือหนึ่งคือบางทีเฮ้ยมันถูกมากเลย นะฮะอยู่ในราคา สามพัน เยนคือ หนึ่งพัน บาท ถูกบางทีผมเช่าที่ประเทศไทยนี่ สองพัน บาทเลยฮะเพราะอะไรครับบางทีเราจะต้องเข้าประกันนะฮะเข้าประกันอีกประมาณเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อย เยนเองนะฮะก็คือประมาณ สองพันห้าร้อย เองนะฮะควรจะเข้าประกันเพราะถ้าถึงเวลาเนี่ย ค่ารักษาหรือ อุบัติเหตุเนี่ยมันแพงกว่าเยอะนะครับข้อที่สองคือในการจองเนี่ยสมมุติเราจะกลับมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะแต่ถ้าเราบอก สิบเจ็ด ก็คือต้องกลับมา สิบเจ็ด จริงๆก็ลองถามดูว่าถ้าเราเช่าในหนึ่งวันเนี่ยเต็มที่เท่าไหร่ นะฮะก็คือในหนึ่งวันเลยเต็มที่เขาบอกว่าอยู่ได้ถึง ยี่สิบนาฬิกางั้นเราก็จะ จองไว้ก่อนให้เผื่อเยอะในราคาเท่ากันพอเกินแล้วถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ยเราจะโดนปรับงั้นเราขอเช่าเกินไว้ก่อนเลยแล้วถึงเวลาเราคืนเร็วกว่าไม่โดนปรับการจองอีกอันสำคัญก็คือว่าเราควรจะเช็คดูนะว่า ใบขับขี่สากลใช้ได้หรือเปล่าบางบริษัทอาจจะไม่ได้เรื่องบุหรี่เรื่องควันรถแล้วก็เรื่องกลิ่นนะฮะต่างๆเนี่ยเขามีบอกไว้ก่อนถ้าทำกลิ่นเหม็นเนี่ยอาจจะโดนปรับนะครับถ้าไปจอดรถผิดที่นะโดนปรับเนี่ยคุณจะต้องจ่ายนะฮะนี่มีเขียนไว้แล้วในการอธิบายเนิ่นๆครับ